นี่ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะกับรายการ Canon TV นะฮะตอนนี้นะฮะ ก็จะมาแลกเปลี่ยน หกร้อย เอ็ม จากคลิปที่แล้วนะคะ สามร้อย เอ็ม เขา เขาบอกว่าเออมันกระจอกเกิน สามร้อย เอ็ม นะก็จะมีของแลกเชียวมาด้วยนะฮะเดี๋ยวเติม วี ไอ พี ด้วย ก็มีอันนี้นะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวนะเปิดทิ้งไปก่อน ช่างมันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอ ไอ้นั่นสักแป๊บหนึ่ง ใช้งาน เห็นมี วี ไอ พี เก้า D ไอ้หนึ่ง D มาแล้วเหรอ อยู่ไหนว่าโอเคนี่ไง ก็แค่ซื้อแค่แป๊บเดียวนะ มา โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปแลก วี ไอ พี กันเลย ต่อไป ก็เขาซื้อแล้วไงเก้าร้อย โอเคแล้วฮะ <laughs> ต่อเริ่มจากเอ่อศูนย์หกยูรวมเอ่อ วัวเบสกับตำนานไทยไทยลีเจนนะกันเนาะมาไทยลีเจน โอ้ ถ้าได้ไทยลีเจนนะอืมโอเคนะท็อปห้าสิบ คลาบียุโรป ปั๊บ สิบสี่เอ็มซัวเรสพี่ผมเปิดได้แสนทองมา ชนะที่บวกหก มา อืมอะไรวะเนี่ย ทำไมเรียกชื่อมันจริงกันนะเนี่ย มา มีของแถม ของแถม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 แถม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  มีแต่การ์ดต่ำต้อยทั้งนั้นเลย อยู่ในแล้วว่าการ์ดที่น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 ี่ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว หาต้องหาการ์ดเปิดเล่น ลักกี้ลักกี้ดีกว่าเนาะ เอาสัก สิบชิ้น อะไร ไม่รู้ ไม่รู้จะซื้อโง่ๆทำไม เอามาดิ มาผมพูดกับเพื่อน โอเคนะเดี๋ยวเราก็ เปิดอันนี้ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวผมจะโกแล้วกันตอนที่เปิดตรงนี้
อืม ห้า เอ็ม นะฮะ โอ้นักเตะ โอ้โอ้ชิ้นละสิบบาท อ่าฮะ เฮ้ย คัดหนึ่งชื่อบวกห้ามาเลย นักเตะไทย สอง เอ็ม ยัง เขายังไม่แลกเปลี่ยนเลยแต่ละ ห้าเอ็ม ฮะแกว่าอะไรนะคิดคิดมันมาแมนยู จริงเหรอเซ็นสัญญายัง
นะฮะก็ที่เราเปิดไปได้นะเออ แคปซูลเขาเรียกว่าอะไรเออ อี เอ็กซ์ พี แคปซูล สอง เอ็ม นะฮะจำนวนสี่ใบแล้วก็ ห้า เอ็ม สี่ใบก็เป็น ยี่สิบ เอ็ม แล้วก็มีการ์ดไอ้นี้ดีกว่านะฮะ ปีนี้ก็ขอเป็น อิกัวอินแปดสิบแปดล้านมา มาเปิดรัวเลยนะฮะสามใบอิกัวอินมา โอ้โห ปาติเวร่านะฮะ ตื้อไม่มีแสงทอง ต้องนักเตะ อี ซี นะฮะเท่าไหร่ดู โอ้ โรนัลโดร้อยแปดสิบแปดเกเรตเบลแล้วเก้าห้าเดี๋ยวผมจะแลกเป็นไอ้นี่นี่แหละ เออโรนัลโด ไม่น่าเลย ทีละใบ ฮึบ ฮึบเปเป้เยี่ยม อ่า ตอนนี้ตอนนี้นะฮะก็ เดี๋ยวจัดนัก จัดจัดนักเตะก่อน นี่เอาโรนัลโดลงไปแล้วก็โรนัลโดแลกเปลี่ยนนะฮะมา อะไรแมวมองกิจกรรม อันนี้ดีกว่า ครบไหม ยังนะฮะ เดี๋ยวนะ มา ดับบา ดับบาของพี่ ไม่มี อู้แลกเปลี่ยนหกร้อยล้าน มา หนึ่งสองสามไป โอ้ยโบเบสไม่มาแมนยูก่อนเลย บาซ่าก่อนเลยอ่ะ เชียร์ซีสี่ร้อย โอ้ย เออมา อืม เซ็งเลยว่ะ เออมา ไม่มีอะไรนะเออแต่ว่าเออยังดีนะยังดีพ่อไงมาเราเล่น เฮ้ยเดี๋ยว อู้